มันมีมนทินอีกแล้วเว้ยฟิว เราอีกแล้วเว้ย
แล้วมันแล้วทำไมเรามาสตาร์ตตรงนี้วะ
อะไรอีกอะ อ้าวก็ล้างมลทินกูแล้วไง
แล้วคือในคลิปในคลิปคือหายไปเหมือนเดิมเหรอ
อ๋อในในคลิปมึงในคลิปมึงหายหมดเลยจริงๆแล้ว
ไม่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 ใช่ในคลิปกูในคลิปมึงอะหมายถึงคลิปมึงที่มันดับเมื่อกี้ <laughs> อันนี้เราต่อจากข่าวคราวที่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆแล้วผมตั้งใจจะให้มันเป็นไอ้นี่นะอะไรวะ เอ่อห้องสมุดขนาดยักษ์ใช่ไหม
เฮ้ยห้องสมุดแบบว่าเคยแบบว่าในไอเนี่ยในเมเรื่องเฟดไง
เออ พวก Fate พวกแบบเออพวกแบบ
Fate Stay Night
Destiny อะไรพวกเนี้ย
มหาลัยลอนดอนที่แบบว่า หอสมุดสูงๆไม่รู้ว่ามึงหยิบหนังสือกันได้ยังไงเฮียมึงปีนบันไดขึ้นไป
อืม ใช่ เออ กูก็
โอ้
แบบเสี่ยวนะจริงๆอ่ะถ้าเกิดคนกลัวความสูงอ่ะ
กู เออ
อันนี้ก็เป็นสำหรับที่ที่ enchant ซึ่งตอนนี้ใช้ได้จริงแล้วสามารถ enchant ได้
นี่เวอร์ชันสองนะฮะ
ใช่
สิ้นเปลืองทรัพยากรกว่าเดิม
ใช่ สวยด้วย มันสวยไง
คนไม่เปลืองเปลืองเปลือง
แค่สวยก็พอแล้วป่ะ
เปลืองเปลือง
นี่ข้างอย่าไปฟังไอ้นะฮะ แล้วก็มาดูข้างหลังกันดีกว่า ซึ่งจะมีการอะไรนะ ปั๊มเลเวลได้ ไอ้ลองดิ เอาดิ ซึ่งมันจะปั๊มเลเวลจำนวนมหาศาล แล้วก็ปั๊มเร็วมากอันเนี้ย ซึ่งปกติBarKoDoz เขาไม่ใช้แล้วตรง skeleton นะก็เตรียมมาปั๊มตรงตรงนี้เลยเว้ย เตรียมมาวางนอนตรงนี้เลย
แต่เกาะเรือ
ไอ้เหี้ยมันไม่มีใครเอาเตียงกูออกจริงๆเหรอนี่ฟูกกูเลยนะ
เตียงมึงศักดิ์สิทธิ์เกินเนี่ย เรื่องเนี้ย อันเนี้ยเป็น Creeper Tower ซึ่งทำสำหรับปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มเลเวล แล้วก็ปั๊มของไปในตัว
ใช่แล้วนี่ของอยู่ในนี้
ซึ่ง ใช่ เดี๋ยวจะ เฮ้ย ตัวเฮียอะไรร้องวะ นี่ข้างในก็จะมีของต่างๆนานา ไป เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้พลังนี่แค่กล่าวถึงนะ กล่าวถึงลอก ลอกกูไอ้ไอ้เลยนะ
<laughs>
<laughs> โอเค แล้วก็จะพาไปดูกันต่อว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ย มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเว้ย จริงๆแล้วอะ
โอ้
อะไร
จริงๆแล้วแค่จุดเอ้ย อย่าดิกู กูทำให้เหมือนเกม
<laughs>
อาร์ พี จีอ่ะแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ จริงๆแล้วอะ
พล็อตเรื่องไงแบบ
จริง จริงๆแล้วอะตรงเนี้ยมันแค่จุดจุดเริ่มต้นเว้ย
จริงๆแล้วฉันคือประธานบริษัทไอ้สัส เลย
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยแล้วต่อยกูก็เหี้ยเลยดูต่อยกูไอ้เหี้ยคนนี้
ไอ้เหี้ย กู ไอ้เหี้ยกูน้ำตาไหลเลยแป๊บนึง เราก็จะพาไปชมกันต่อเลยจากคราวที่แล้ว ซึ่งเราจะมีอะไรนะ ข้างล่างใช่ไหม ไปเอิร์ธ ไป
วิ
จริงๆแล้วเรามีธุรกิจ นอกจากธุรกิจปั๊มเลเวลยังมีธุรกิจอะไรอีกนะไอ้ โรงงานมนุษย์เลย
เดี๋ยว
เนเธอร์เนเธอร์
นี่ครับทางลงสุดยอดอ้าวอุ๊ย
<laughs> อะไร
อุ้ย อุ้ย
ไอ้สัส เกือบตายเหี้ย
เป็นไรเอ้า
คุณลงตรงบันไดเหี้ย
อ๋อมึงไปคาตรงบันไดใช่ปะ ต้องระวัง ต้องระวัง ลงลิฟต์ที่นี่มัน มันแวะชั้นอื่นได้
มัน
<laughs> โอเค
เคยแว่เคยแว่แล้วหลายครั้งอะ
แวะ
แว่แบบว่า
แวะครั้งสุดท้ายอ่ะ
แว่ครั้งสุดท้ายด้วย
เออ แวะปุ๊บ
แม่งไปโลกวิญญาณเลย
ดังดัง ดังดังแต๊บเลยเว้ย
ตัดแท็บเลยนะ
อ่า
แท็บแท็บไม่ไม่ใช่แท็บหัวแบบแท็บแบบ
เอ่อ โอ้ยโอ้ยเฮียเข้าเข้าเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขา
เข้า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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย นี่ไง
นี่โอ้โหอะไร
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาธนูมา
โอ้ sharpshooter ว่ะ
นี่นี่มึงมึงมึงดูเต้าหู้มึงดูเต้าหู้ก่อนนี่
เยเก้ เต้าหู้เฮียอะไรเต้าหู้ยี้ดำขนาดเนี้ย
เอ๊ะ
มึงเอาไปกินกับข้าวนี่อร่อยเลยนะ เค็มๆอ่ะ
เฮ้ยมันน้องน่ารักจะตายไปว่าทำไม
น่ารักเหรอ น่ารักเคี้ยเลย
เอ้ยอย่า
น่ารักเคี้ยเลย
อยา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 
อย่าอย่า ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเฮียอะไรมันฆ่ามึงตายหลายรอบแล้วมึงยังไม่เอาอีก เฮียบอยอ่าเราก็ได้มาถึงสถานีนรกแล้วโปรดกรุณาอย่าใส่ชุดสีทอง
ใส่ใส่ใส่
<laughs>
ใส่ดิ
อ่าที่นี่จะเป็นนรกซึ่งจะพาคุณไปที่ต่างๆที่คุณไม่สามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ไม่อยากจะเรียนรู้เท่าไหร่ มันจะทำมึงตายแล้วตายแล้วไม่ตายแล้วตายอีกตายแล้วไม่รู้ชีวิตว่าจะตายได้กี่อีกกี่รอบนะ
ไอ้เหี้ยเรียนรู้ด้วย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็น Nether เป็นสถานีบางหน้าใช่ไหมไอ้จริงๆแล้วมีสถานีลับข้างบน
เอิร์ธเหม็นตีน
กูล้างเท้าแล้วกูกูล้างเท้าแล้วเว้ย
ไอ้เอิร์ธอย่า ขึ้นเร็วๆหน่อยเหม็นตีน
ไอ้ฟิล์มมันช้าดูดิเนี่ยมันค้างอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทะลุแม่ง
โอ้ โห
เลียหน้าแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้ฟิวอย่าตดไม่เอา
ไอ้เหี้ยบ่นเหม็นตีนเลียหน้าแม่งไอ้สัส
แหว แหว แหว
แว่
แหว
แว่
โอเคมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ได้เวลาแล้ว
โอเค อาจจะสงสัยนะว่าตรงเนี้ยทำไว้ทำไมซึ่งจริงๆแล้วอะทำไว้เพราะว่าจะไปที่อื่นแต่คนวิศวกรด้านนรกคนนี้เขาขี้เกียจนะดูหน้ามันไว้
อ๋อ
ใช่
ดูหน้าไว้จ้องหน้าไว้
ดูหน้ามันไว้
เปล่าแล้วไม่ได้ขี้เกียจนะเลย
กดดันมัน
ไม่ไม่ไม่
ให้มันร้อนรน
จะโดดจะโดดอย่า เอา
<laughs>
เอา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 
ขึ้นมาแล้วจะพาไปซึ่งตรงเนี้ยไอเอิร์ธที่เป็นคนอะไรนะมึงจะเป็นมึงมีหน้าที่หลายหน้าที่มากเลยเว้ยมึงเป็นวิศวกรมึงเป็น
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านหน้าด้านหน้าสารบริการสารบริการ
เฮ้ย เฮ้ย สู้มันไอ้เหี้ยนี่
ไอ้สัตว์มันมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
เราเราไม่รู้เว้ย ไอเอิร์ธมันมีหน้าที่เป็นแซมบริเจสซึ่งอยู่ใน Death Stranding นะมันเป็นคนส่งของ <laughs> แซมบริเจส
โอ้ย ไอ้เหี้ยหลายตัวละครเหลือเกิน
ฉัน เออ ฉันไม่ชื่อแซมบริจิสแต่เป็นแซมบริชิตต่างหาก
บิช
เอาเอา
What the fuck man
คือถ้ากูเป็นวิศวกรในอวกาศกูเป็นไอแซคแล้วเนี่ย
เออ
เอาเช่นที่เอา
เอ้ยเออเออนี่ไงโปรโมทเลย อ่าตอนนี้ก็มีเกมแปลเนื้อหาไทยแล้วนะดูได้ที่ช่อง JOKER BLACK ซึ่งจะชื่อเกมว่า Dead Space ตายบนพื้นที่ว่างหรือตายในอวกาศนั่นเองเอาเอาเฮียนี่เอา
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
เอาเอา เอา
หรือถ้าเกิดอยากดู
โอ๊ย โอ๊ย
หรือถ้าเกิดอยากดูเกมที่มีเนื้อเนื้อหาที่แบบ เพียบครบจริงๆก็ไปดูได้ที่ช่อง BarKoDoz จะมีเกมอ่า
โอ๊ย
Tomb Raider ไปดูได้เลย
เอา
หรือถ้าเกิดอยากดูเกมที่แบบไม่ต้องฟังเสียงพวกผมแปลก็ไปดูได้ช่องอ่า WaZarit ซึ่งจะมีเกม Resident Evil แบบเวอร์ชั่นแปลไทยเอ้ยภาคไทยใช่ไหมเอิร์ธ
ใช่เอาไปดูก่อนนอนได้ง่วงแน่นอน
<laughs> อย่าไปพูดอย่างนั้นดิ
แนะนำเฮ้ยแนะนำจริงๆเสียงกูน่าเออ
<laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยนอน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 ก่อนนอนก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย เอาแล้วศัตรูตัวฉกาจ
อืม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 ปาหิมะใส่แม่งเลยอืมอืมอืม
เดี๋ยว เดี๋ยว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 เราจะทำงานไม่สะดวกนอน
มานี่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 
นอนก่อน
มานี่มานี่
อ๋ออ๋อ
<laughs> ไอ้เฮียนี่ มันจะบินจู้หน้ากู นอน
นั่นไหนเตียงกูวะเนี่ย
มันนอนไม่ได้
อ้าว monster nearby วะ
ก็ไอ้เฮียดีอยู่หน้าบ้านเนี่ยอือ
เอาดิล่อมันดิ เฮียไม่มีใบหิมะใส่ด้วย
มันไม่ตายมันไม่ตายเอิร์ธ
เอิร์ธเอิร์ธไอดีมไง
โอ้
อัคคีปักษาไง เมื่อวานอะ ปัญญาอ่อนชิบหาย
สอนให้กู
นี่ไงนอนแม่งเลย
ไอ้อย่าเบียดกู
นี่ของกูนี่เตียงกู
เอา
ไม่มี
เอามึงเบียดกู
อ้าวอ้าว
จริงๆแล้วเป็นโรงนอนรวม
อ้าวอ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่เปล่าเอิร์ธ
น่ะรอดออ่ะ พวกโง่เอ้ย เข้ามา
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็น
รวม รวม รวม
<laughs> เรียกรวมคนเหี้ยเลย
<laughs>
เอ้ย มันเหมือนจริงๆนะเว้ย เนี่ยแบบว่าเข้าไปอ่ะใช่ป่ะเป็นโรงนอนแล้วแบบซ้ายขวา
ไอ้ไอ้เหี้ยมึงไปไหนแล้วเนี่ยไอ้สัตว์กูให้รวมตรงนี้ไอ้ ไอ้สัตว์มึงโดนวันมึงโดนดันพื้นท่าเตรียมแล้วเนี่ยจริงๆนะ
<laughs> เนี่ยเรียกเนี่ยเนี่ยถ้าเกิดตอนคืนอ่ะมันนอนอยู่ใช่ป่ะแล้วกดตัวเนี้ยมันคือมันจะลุกขึ้นยืนเลยเว้ย อ่าตอนนี้ก็ผมจะแนะนำให้คุณรู้จักซึ่งมันจริงๆแล้วมันคือสถานีการค้ามนุษย์ มาดูกันดีกว่า
เฮ้ยมันคือตลาด
มึงเรียกดีๆมึงเรียกดี
มันคือตลาด
ใช่ จริงๆแล้วมันคือตลาด แต่
มันคือตลาดที่เราหุ้นหุ้นทุนกันสร้างขึ้นมานะเว้ย
มันคือตลาดที่ผมกับ
ทำไม
BarKoDoz ร่วมกันสร้างขึ้นมา
อ่าใช่ใช่ใช่
ก่อน คือจริงๆแล้วตอนนี้ปัจจุบันมันคือเรียกว่า market แต่ถ้าเกิดมันมีบล็อกอาชีพวางเมื่อไหร่จะเรียกว่าโรงงานนรก
เฮ้ยโรงงานโรงงานโรงงาน เป็นโรงงานตลาด
<laughs> นรก
ๆก็เรียกมันเสียเลยเฮ้ย
<laughs> อย่าอย่า ก็เป็นตลาด อ่า ที่นี่ อันนี้เมื่อกี้ผมพูดเล่นนะ I'm I'm I was acting
<laughs>
<laughs> ก็เป็นสำหรับที่อนาคตจะทำเป็นที่แลกของใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อะไร อะไรวะ อะไรวะ มีอะไร
อ้าวไอ้เหี้ยหายหายไปไหนแล้ววะนี่ไงนี่ไง
อะไรวะ หึ
ดูนี่ดิ เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ
กะไก่กะไก่กะไก่
กระต่าย ไอ้เหี้ยรอดรอดไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ยเอาเอาไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยโคตรเร็วเลยเอาอยู่นี่อยู่นี่
ไม่ ไม่ใช่กระต่ายแต่ อันนี้อันนี้ ไม่ใช่กระต่ายเป็นกระไก่คือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันติดเลย
ทำเวอร์ชันอ่าสำหรับเวอร์ชันนี้สำหรับทำพวกแลกหนังสือเป็นตลาดใช่ไหม
มึงมันมาทำมันทำอะไรวะ เอิร์ธมันทำอะไรวะ
ใคร
กระเดากระเดาไม้เหี้ย
มันติดอยู่ไอ้มัน
เอ้ย
เดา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 จังใดก็บ่รู้เดาเดาเดา
เฮ้ย โอ้โอ้
โอ้ย
เดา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 
โอ้
โอ้ ผมบอกอายุนะเพลงเนี้ย
โอ้ยค่อยดีขึ้นหน่อย
อะไรอะ
เพลงไงเป็นเพลงเป็นเพลงมันเป็นเพลงไม่ได้เป็นอะไร
ใจไม่ดีเลยเมื่อกี้ ใจไม่ดีเลย
อ๋อเออเออมันเป็นเพลงมันเป็นเพลง
ค่อยค่อยดีขึ้นหน่อยโอ้โห
ซึ่งจริงๆนะอันนี้เป็นที่แรกของใช่ไหมที่ที่กูบอกไปหลายรอบแล้วกูจะพูดซ้ำทำไมหลายรอบวะ
อ๋ออ๋อ
เวอร์ชันเก่าเนี่ยเวอร์ชันเก่าเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้นะจริงๆเป็นโรงงานมนุษย์อะเวอร์ชันเก่าอะก่อนที่โดนไอไอมีเมโจอีเฮเวนด่า
มึง เออ เออ
กูว่า
ไป
กูว่าเรา ไอ้ เราฆ่ามันดีไหม มันเรียกตลาดเราว่าโรงงานนรก ถึงมันด่า
เออก็เดินเดินไปวิ่งไปวิ่งมาสาธยายไปทั่วเลยนะกู
เออ
เออ
กูเริ่ม ไม่ใช่เลย
<laughs>
ใช่นะ ปาหิมะใส่แม่ง
อย่าเนี่ย
ออกไป ไอ้คนบาป
อันเนี้ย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 ไม่ต้องพูดมากเลยเว้ย ไอโชว์ดิ นี่เลยเอาตัวนี้เลย
อ๋อตัวนี้เลยใช่ไหม
โชว์เลยว่ามันต้องว่ามันมันมันเกิดอะไรขึ้นกันที่นี่มันเป็นยังไงเว้ย
ไอ้เหี้ย จูงเป็นหมาเลย ไอ้สัส
<laughs>
<laughs>
นี่ดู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  นี่แล้วก็ลงไปใช่แล้วก็จะไหลตามน้ำไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยนี่ปลาหิมะบูลลี่เหี้ยบูลลี่ก่อนตายมันยังจะบูลลี่มันอีก <laughs> อ่าอันนี้ก็คือโรงงานเหล็กที่เราทำการคือ
อันนี้เหล็กแมนนวลนะ
ใช่ใช่ส่วนอันนี้เหล็ก auto เขาเรียกว่าไฮเซนเบิร์กศูนย์หนึ่ง
<laughs>
<laughs>
มันด่า
ใครไม่
อ้าว
คิดว่ามันด่ามันด่าคิดว่าไงวะ ไอเชี่ยต่อย
ไอ
ไอ้คิด
หิน
ไอเฮียต่อยหินไอบ้าต่อยหินนั่นแหละเดี๋ยวกูไปจัดการมันทีหลังแล้วนี่กูเอามันก่อน
ไอ้บ้าต่อยหิน
<laughs>
<laughs> ซึ่งการทำงานของโรงงานเนี้ยเราจะเราจะทำให้เอาซอมบี้เนี่ยมาใส่ไว้ห้องตรงข้ามเพื่อให้ชาวบ้านแตกตื่นแล้วก็ทำการผลิต เอ พี ซี ออกไออะไรนะ มนุษย์เหล็กออกมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วมันก็จะไปเกิดข้างบนแล้วก็โดนลาวาตายแล้วก็โดน hopper ดูดลงมาข้างล่าง
มนุษย์ มนุษย์เหล็กเลยนะ
มนุษย์เหล็กไง เนี่ยแล้วก็จะมาเนี่ยโอ้โห ดูนี่ดิวะ
ก็อยู่นา
เออ สุดยอดเลยเว้ย
เอาเรื่องนะ
ใช่
มารีวิวเรามารีวิวตอนแรกแล้วอ้าวไม่ใช่ดินั่นของกู
อะไรของมึงไง
อันนี้คลิปอันนี้คลิปมึงนี่หว่า
อันนี้อันนี้คลิปกูแล้ว
อ้าว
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 สับสน อ้าว อ้าว ครีเอเตอร์ สับสน อ้าว
มันซ้ำมันซ้อนกับใครคนใหม่ของเธอ ใจเจ้าเคย
เว้ย เอ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
<laughs> เฮ้ยอย่าเลยเว้ย
อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยกูกูมีตัวประกันนะเว้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ยังไม่เลิกไอ้เหี้ยนี่ยังไม่เลิก
อย่า
กูมีตัวประกัน
ไอเดียมึงดูไว้ไอเดียมึงดูไว้ไอเดียมึงดูมึงดูมึงดูไอเฮียนี่ไว้เดี๋ยวกูจะส่งคลิปนี้ให้มึงดูภายในสองอาทิตย์หน้ามึงดูมึงดู
ตัวประกันเลย
<laughs> ชุดก่อนเนี่ยชุดก่อนเนี่ยของไอเดียนะเออ บูลลี่บูลลี่มันบูลลี่มัน
อ้าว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 กางเกงนะกางเกงนะ
เฮ้ย ๆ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 
<laughs> โอเค
มีฟ้องแม่ดี
กูมี กูมีกูมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงนะ
<laughs> การรีวิวจบแล้ว การรีวิวจบเพียงเท่านี้
<laughs>
ทุกคนแยกย้ายกันประจำตำแหน่งทำงานเหมือนเดิม ไปไอ้ลง <laughs> ไอ้วิ
ไปสร้างโดมต่อแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้วิศวกรกับ
ไปไปแยกแยกย้ายทำงานดิเอาเราเราเริ่มงานต่อใช่ไหมฮะคุณไฮเซนเบิร์ก
ใช่ใช่ <laughs> อย่าเรียกกูอย่างนั้น กูอุตส่าห์ไม่เรียกมึงโรงงานมนุษย์แล้วนะ มึงก็อย่าเรียกกูอย่างนั้นดิวะ
นั่นไงมันก็เรียกเหมือนเดิม
ไอ้นี่คือ market ต่างโลก มันคือตลาดต่างโลกเว้ย
อ๋อ
ไว้แลกของสำหรับ enchant ชุดเกราะถึงจุดประสงค์จริงๆของกู
ชื่นใจได้ไม่นาน
ถึงจุดประสงค์จริงๆของกูจะไม่ได้
ได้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  เอาอีกแล้ว
เราเราเราก็ newbie ทั้งคู่แหละเออจริงๆนะ
ไม่จริงๆอ่ะถ้ามึงกลับไปหมู่บ้านตอนเนี้ยมึงไอแซคอาจจะอาจจะตายนะ
<laughs>
มึงดูที่มันทำเมื่อกี้ดิโรงงานอะไรนะโรงงานอะไรทักอย่างนั่นแหละ
โรงงานตลาด
มันพูดอ่ะ
โรงงานตลาด
น่ะน่ะมึงดูดิมันเรียกตลาดมึงน่ะ
ตลาดตลาด
เมื่อกี้มึงบอกประหลาดไอ้
ตล <laughs> ประหลาดว่ากันไหนสัตว์กู <laughs> ไอ้มัน
ไม่มันควรมัน
ตลาด
เอ้ยมันใส่ร้าย
ควรเรียกว่าตลาด
เอ้ยเอ้ย
กู
เว้ย
อันนี้มึงเริ่มเสียมกูแล้วเอ้ยอันนี้มึงเริ่มเสียม
market
ไอ้เหี้ยแม่งเสียมกูไอ้เหี้ยกูเหี้ย
กูแล้ว
หรือมึงได้ยิน
ต้องเรียกว่าตลาดเว้ยมึงเรียกอะไรประหลาดอ่ะ
กูบอกว่าตลาด
มึงบอกประหลาดเมื่อกี้
ประหลาดพ่อ
ประหลาดไม่ใช่พ่อกูเอ้า
เอ้า
วะ
มึงก็ไปโฟกัสกับคำเหี้ยอะไรอย่างนี้อีก เอา ให้ตายเถอะ
ให้ตายเถอะ
ให้ตาย ไม่อยากจะเชื่อเลย เขาว่างานก่อสร้างบนโดมอวกาศเป็นยังไงบ้าง
<coughs> ปกติดิ ไม่ต้องห่วง
อ๋อ
นาย นายกำลังทำอะไรน่ะ
อ๋อ
กำลังฝึกออกซิเจนอยู่น่ะ
อ๋อ
<coughs> ขึ้นมาแล้วโอเค <coughs> โทษทีสำลักน้ำน่ะ
กูกู กูไม่รู้จะ interact กับอันไหนก่อนนี่กับไอ้เหี้ย เอ็น พี ซี กับไอ้เหี้ยนี่ที่กำลังไอจะตายแล้วเว้ย
<laughs>
โอเค แล้วก็ชีวิตของประจำหลังชีวิตประจำหลังประจำ <laughs> ชีวิต
โลกนะมึงดูโลกโลกให้
ชีวิตประจำวันของเราก็มีเพียงเท่านี้ วันๆของพวกผมก็มีแค่นี้แหละ
อ้าวมาเป็นเมะเลย
อ้าว
แล้วก็ลากันไปก่อน ไปต่อกัน อ่า ตอนหน้า
เจอกันเมื่อชาติต้องการ
สำหรับ สำหรับ สำหรับการ์ตูนเรื่องวันๆของพวกผมก็อย่างนี้แหละ
<laughs> มึงเอาดีๆดิ